สวัสดีค่ะ ทุกคนค่ะตอนนี้กำลังลองเครื่องผสมอาหารตัวใหม่นะคะ เป็นเครื่องของโรงกลึงสำราญนะคะ ซึ่ง ใส่อาหารได้ 300 กิโลค่ะ อันนี้เป็นระบบการอันนี้ใส่ 300 เต็มที่นะคะ ระบบการหมุนก็ยังเต็มประสิทธิภาพอยู่นะคะ ทดลองเครื่องใหม่เผื่อว่าใครๆอยากจะหาเครื่องผสมอาหารนะคะ เมื่อก่อนใช้เครื่องตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง ขนาดเล็ก อันนี้ทดลองใหม่มานะคะ นี่ อันนี้ก็คือเบอร์โทรเลยนะคะ ติดต่อได้เองเลย ถ้าเกิดกรณีใครชอบ มันจะมีตั้งแต่ 100 โล 200 กิโล 300 กิโล แล้วก็ 500 กิโลค่ะ ทดลองเครื่องใหม่นะคะ ตอนนี้เลย นี่ค่ะ อันนี้โกบีนะคะ นี่สอบถามได้เลยนะคะสำหรับอาหารวัวขุนนะคะ ตัวนี้ที่เราใช้สูตรนี้ค่ะ ละเอียดแบบนี้เลยนะคะ นี่ประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องนะคะ นี่เลยนะคะ นี่นะคะ ละเอียดก็ถือว่าผ่านนะคะสำหรับการทดลองใช้ครั้งแรกนะคะ